สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาท่านกเอี้ยงค่ะ ทีมประสานสิทธิบรรเทาทุกข์จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสมาคมคนพิการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อืม
เป็นทีมงานที่ประสานโครงการอาชีพให้กับน้องเบสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมชมโครงการอาชีพของน้องนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายเฉลิมพลเล่าทรัพย์ พิการทางการเคลื่อนไหวครับ โครงการอาชีพเลี้ยงไก่ไข่ครับ ได้รับสนับสนุนจากบริษัท A2 เทคโนโลยีจำกัดสำนักงานใหญ่ครับ
นี่เราก็มาเยี่ยมชมนะคะเล้าไก่ไข่ที่น้องเบสเลี้ยงไก่ไข่ไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเบสเล่านะคะว่าการดำเนินงานที่น้องเบสได้รับเงินงวดหนึ่งและงวดสองน้องเบสเอาไปจัดซื้ออะไรบ้างนะคะน้องเบสเล่าให้ฟังนะคะว่าได้รับเงินงวดแรกแล้วน้องเบสซื้ออะไรบ้างคะ
โอ้ตั้งแต่แรกผมก็ตอนแรกเป็น คอกแพะก่อนครับผมก็ได้มาปรับปรุง โรงเรือนครับผม มีเทพื้นครับ ก่ออิฐขึ้นนะครับ ก็มุมตะข่ายล้อมนะครับ ก็จะมี ตีแผ่นกระชิด รอบๆข้างนะครับ แล้วก็ มีชุดกรงตับกับขาตั้งนะครับผม
อันนี้รอบแรกใช่ไหมสองค่ะแล้วน้องเบสแล้วรอบสองแล้วน้องเบสได้รับเงินมาแล้วซื้ออะไรมั้งคะ
อ๋อวันแรกตัวที่สองก็ได้มาก็ นำไปซื้อหัวอาหารครับ60ลูก กับไก่สาว108ตัวครับผม ก็จะมีพวกวัคซีน วิตามิน ยาบำรุงต่างๆครับผม วางแผนตามแผนครับ
ก็คือในได้รับเงินสองรอบนี่คือตามแผนที่น้องเบสวางไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้องเบสลองเล่าให้ฟังค่ะว่าจากที่น้องเบสอะทำโครงการอาชีพเลี้ยงไก่ไข่น้องเบสมีส่วนร่วมในการเลี้ยงไก่ไข่ช่วยทำอะไรบ้างคะ
อ๋อผมก็ช่วยให้อาหารครับผสมยาผสมวิตามินครับผม แล้วก็เก็บไข่ครับ คัดไข่ด้วยครับผม
แล้วหลังจากที่น้องเบสได้เลี้ยงไก่ไข่มาแล้วอะนานไหมคะกว่าจะออกผลผลิตเนี่ยค่ะ
ก็ไม่นานครับประมาณ1 เดือนครับผม
แล้วหลังจาก ได้ไก่ไข่ออกผลผลิตเนี่ยน้องเบสได้ประมาณวันประมาณเท่าไหร่คะวันประมาณกี่ฟอง
โอ้จัง ก็ได้ตอนนี้ก็ได้ประมาณวันละ80ฟองต่อวันครับ
ผลผลิตก็เริ่มออกตั้งแต่เดือนไหนนะคะประมาณที่น้องเบสได้มา
ประมาณ เดือนกว่าๆครับถึงจะได้
ก็คือลงไก่ประมาณ ปลายเดือนกรกฎาใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็
ประมาณปลายเดือนสิงหาก็ได้เริ่มมีไข่ออกเลยใช่ไหมคะ
เริ่ม ใช่ครับ
แล้วเมื่อน้องเบสได้ผลผลิตแล้วอย่างเงี้ยน้องเบสเอาไก่ไข่ไปจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
อ๋อส่วนมากก็จะจำหน่ายตามร้านค้าครับหมู่บ้านและส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าเป็นหลักครับ
แล้วในการที่จำหน่ายนี้น้องเบส จำหน่ายในราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
อ๋อจะจำหน่ายตามเบอร์ครับผม เบอร์สูงสุดก็120ครับผม110เป็นหลักครับ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องเบสเล่าค่ะว่าหลังจากที่น้องเบสได้ผลผลิตแล้วได้มีไก่ไข่ออกไปจำหน่ายแล้วนะคะว่า ชีวิตของน้องเบสอะและครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ ค่ะน้องเบส
อ๋อก็ทำให้ผมได้มี รายได้เลี้ยงตัวเองได้ครับผม ช่วยเหลือครอบครัวได้เล็กน้อย เอาไข่ไว้กินเองได้ไม่ต้องไปซื้อข้างนอกได้ครับ
นี่แสดงว่า เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้เยอะเลยใช่ไหมคะเพราะเรามีไข่ไว้ทานเองด้วย
ใช่ครับลดได้เยอะเลยครับ
ดีมากแล้ว เรื่องการจัดการเงินนี้น้องเบสมีการเก็บทุนไว้บ้างไหมคะเวลาลงครั้งต่อไปในการจำหน่ายเนี่ยค่ะ
อ๋อเก็บครับผมผมจะเก็บเป็นสามตัวเลยครับ
ดีมากเลยค่ะที่ว่าไอ้สามส่วนนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยมีอะไรบ้างหนึ่งคือเป็นอะไร
เป็นหัวหารครับแล้วก็ทุนแล้วก็ออมครับ
อ๋อ
ครับ
ดีมากเลยค่ะยังคือน้องยังมองอนาคตว่าเพราะว่าโครงการอาชีพเนี่ยน้องจะได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะน้องก็มีการวางแผนที่ว่าจะต่อยอดนะคะที่จะเลี้ยงไก่ไข่นี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้น้องเบสก็อยากจะขอบคุณบริษัท A2 นะคะที่สนับสนุนโครงการอาชีพให้กับน้องเบสนะคะให้น้องเบสมีอาชีพมีรายได้ช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวนะคะเดี๋ยว จะให้น้องเบสกล่าวขอบคุณนิดนึงค่ะ
ขอขอบคุณบริษัท A2 เทคโนโลยีจำกัดพนักงานใหญ่ด้วยนะครับ ทุนให้ ผมได้มีงานทำมีรายได้เข้ามาครับ จากตอนแรกที่ผมไม่มี รายได้เลยไม่มีงานทำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ